สวัสดีค่ะ พบกับรายการโหนกระมัง และประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนและญี่ปุ่นนะคะ โห เถียงกันดุเดือดมากเลยค่ะ เรียนเชิญ ดรโมโมโยมิจิทากิ ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะและวัฒนธรรมประเทศญี่ปุ่นนะคะ และดรหมี่เสี่ยวเจสางเคนายกสมาคมโบราณคดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประเด็นมันเริ่มมาจากสองรูปนี้นะคะ ที่ถกเถียงกันว่า ใครก๊อปใครกันแน่
แน่นอนสิครับว่าต้องมาจากประเทศญี่ปุ่นแน่นอน ลายเส้นชัดขนาดนี้ โอ้โห ประวัติศาสตร์ก็มีเขียนไว้ชัดเจน
ถ้ามันจะมาจากประเทศจีนก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่าประเทศจีนก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาเหมือนกัน
โอเคค่ะ งั้นให้ทางดรโมโมโยเป็นคนเล่าที่มาของภาพก่อนนะคะ
คือผลงานคลื่นยักษ์นอกฝั่งคานากาวะนะครับ เป็นผลงานที่สร้างขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วโดยคาสึชิกะโฮคุไซศิลปินชาวญี่ปุ่นผู้อยู่ในยุคอุคิโยเอะซึ่งหมายถึงภาพแห่งโลกที่ล่องลอย งานศิลปะเนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องการนำเสนอภาพที่เรียบง่ายนะครับ ภาพก็จะเป็นภาพประจำวันที่พบได้ทั่วไปนะครับ เช่นภาพสตรีเกอิชาซามูไรบ้านเรือนอะไรพวกนี้นะครับ เดิมทีอุคิโยเอะไม่ได้ถูกกำหนดให้ผลิตด้วยวิธีใดโดยเฉพาะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้แท่นพิมพ์ไม้ วิธีการทำงานก็เริ่มมาจากการร่างภาพบนกระดาษ แล้วก็จะนำภาพไปแปะติดกับแผ่นไม้ด้วยกาวชนิดพิเศษกดกระดาษจนให้เห็นภาพร่างที่ติดไว้กับแผ่นไม้ จากนั้นจึงลอกกระดาษออก แกะสลักตามภาพร่างและลงหมึกสีบนแผ่นไม้ก่อนจะพิมพ์ลงบนกระดาษเปล่าโดยจัดลำดับสีจากอ่อนไปเข้มนะครับ จนต่อมาก็ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับชาวตะวันตกนะครับ
私の絶対領域はとてもセクシーです。
ศิลปินอย่างคาซึชิกะโฮคุไซก็ประสบปัญหาด้านการเงินที่เขาต้องเผชิญทำให้เขาต้องเร่งผลิตผลงานออกมานะครับ
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
อย่างเช่นผลงานของเขานะครับ เช่นโฮคุไซมังงะ ซึ่งเป็นงานภาพพิมพ์รวมเล่มที่รวบรวมงานพิมพ์ของเขาหลายพันภาพก็ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้ทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียงอย่างจริงจัง จนกระทั่งทศวรรษที่ หนึ่งแปดสองศูนย์ ชื่อเสียงของโฮคุไซก็เริ่มดังไปทั่วประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะผลงานชุดอมตะของเขา ทัศนียภาพทั้ง สามสิบหก มุมของภูเขาฟูจิ ที่บอกเล่ามุมมองของภูเขาฟูจิจากวิสัยทัศน์และฤดูกาลที่ต่างกัน โดยโฮคุไซได้เดินทางไปสำรวจและสังเกตวิวรอบๆภูเขาฟูจิ จากนั้นจึงนำจินตนาการมาร่างภาพบนกระดาษแล้วจึงแกะสลักลงบนแผ่นไม้ โดยในช่วงแรกๆนะครับ เขาจะใช้ภาพสไตล์ภาพสีครามที่เน้นใช้หมึกที่ทำมาจากสี Prussian blue ซึ่งเป็นสีที่ถูกนำเข้ามาในญี่ปุ่นครั้งแรกรวมกับครามหรือดอก day flower ที่ทำให้ภาพส่วนใหญ่มีโทนสีฟ้า งานนี้จึงได้รับความนิยมและถูกนำมาจัดพิมพ์ซ้ำนับครั้งไม่ถ้วน คลื่นยักษ์นอกฝั่งคานากาวะเป็นผลงานที่แสดงให้เห็นถึงพลังและความงดงามของธรรมชาตินะครับ โดยก็จะมีองค์ประกอบเป็นภาพคลื่นมหึมา แสดงให้เห็นคลื่นที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งไม่ใช่สึนามิ แล้วก็ภูเขาไฟฟูจิ ที่ปรากฏอยู่ในภาพขนาดเล็กเทียบกับคลื่นที่ยิ่งใหญ่ถือเป็นจุดศูนย์กลางที่สื่อถึงความมั่นคงท่ามกลางพลังธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลง เทคนิคสีที่ใช้ก็จะเป็นการใช้หมึกสีฟ้าครามที่ได้จากสี Prussian blue ที่ทำให้มีความโดดเด่นล้ำยุค โดยเฉพาะในยุคที่มีการใช้สีนี้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ ศิลปินในยุคอิมเพรสชันนิสต์อย่างเอดูอาร์มาเน่ เอดูกาเดกา แม้กระทั่งวินเซนต์แวนโกะต่างก็ได้รับอิทธิพลมาจากอุคิโยเอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโฮคุไซ วินเซนต์แวนโกะเองก็เคยกล่าวถึงคลื่นนอกฝั่งคานากาวะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำงานชิ้นสำคัญอย่างราตรีประดับดาวหรือ Starry Night
You are the inspiration แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
Just moment อ๋อ เธอคือแรงบันดาลใจค่ะ
Yes เธอคือแรงบันดาลใจ เธอคือแรงบันดาลใจ
นักวิจารณ์ชั้นนำอย่างเจสัน ฟาราโกจาก The New York Times เคยกล่าวว่าหากปราศจากภาพพิมพ์ของโฮคุไซแล้ว อิมเพรสชันนิสต์ก็อาจเกิดขึ้นมาไม่ได้เลย
โอ้โห ข้อมูลแน่นขนาดนี้คุณจะเถียงเขายังไงล่ะคะ ดรหมีเสียว
แล้วแต่คุณอยากพูดอะไรก็พูดไปเลยครับ ผมก็อยากกลับบ้านด้วยเหมือนกัน